แบบฝึกหัดนี้เราจะฝึกจัดหน้าเอกสารให้เป็นแนวนอนและแนวตั้งสลับกันไปนะครับ แนวตั้งก็จะเป็น Portrait แนวนอนก็จะเป็นการกำหนดค่าแบบ Landscape นะครับ โจทย์บอกว่านับตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ จัดรูปแบบการวางเอกสารหรือ Orientation เป็นแบบ Landscape ผมก็เคลื่อน cursor ไปอยู่หน้าพื้นที่ที่ต้องการนะครับ จากแบบฝึกหัดเดิมเนี่ยเป็นการใส่เบรกนะซึ่งเราก็จะมาที่เมนู Insert หรือแทรก แล้วก็เลือกคำสั่ง Break แต่คราวนี้เนี่ยเราจะต้องทำอะไรที่มันซับซ้อนมากกว่านั้นนะครับ เพราะจะมีผลกับการจัดรูปแบบหน้า สิ่งที่เราต้องการเนี่ยจะมาอยู่ที่กลุ่มคำสั่ง Page Layout หรือโครงสร้างของหน้านะครับ สังเกตว่าตรงนี้ก็มีคำสั่ง Break เช่นเดียวกัน แต่มี Drop Down Button ให้เลือกด้วย เมื่อคลิกที่ Drop Down Button ก็จะเห็นว่ามี Break อยู่ สอง กลุ่มก็คือ Page Break กับ Section Break เราจะต้องทำเป็นแบบ Section Break นะครับ เอาละครับ เลือกแบบแรกของ Section Break ก็คือผลักให้มันลงไปอยู่หน้าใหม่ Next Page จากนั้นก็ scroll ลงไปเรื่อยๆนะ scroll ไปดูว่าตรงไหนอีกที่โจทย์ต้องการให้ปรับเปลี่ยน โจทย์บอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้ทำการแสดงหน้าเป็นแบบ Portrait เราก็จะใส่เบรกเช่นเดิมนะครับ ผลักให้มันลงไปอยู่หน้าใหม่ ทำอย่างนี้ไปจนครบก่อนนะครับ พื้นที่ตรงนี้ย่อหน้าตรงนี้ทำให้เป็น Landscape ใส่เบรกลงไป พื้นที่ตรงนี้ทำให้เป็น Portrait ใส่เบรกลงไป next page อ่าเหลือพื้นที่ตรงนี้ทำให้เป็น Landscape next page ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้กลับไปต้นเอกสาร Control Home เอกสารหน้านี้ทำเป็น Portrait มันเป็น Portrait อยู่แล้ว เพราะเป็นเอกสารแนวตั้งนะครับ เราลงไปหน้าต่อไปเลยดีกว่า หน้านี้ต้องการจัดให้เป็น Landscape นะครับ เรายังคงอยู่ที่ Page Layout หรือโครงสร้างของหน้า คำสั่งที่เราต้องการจะอยู่ในกลุ่มของ Orientation นะครับ หรือทิศทางของเอกสาร เมื่อคลิก drop down ลงมาก็จะมีให้เลือก สอง ทิศทางนะครับ ก็คือแนวตั้งหรือแนวนอน โจทย์ต้องการให้ทำเป็นแนวนอนแล้วก็คลิก Landscape นะครับ สังเกตว่าเฉพาะหน้านี้เท่านั้นนะครับ ที่เราทำ section break คุมหัวคุมท้ายก็จะถูกปรับเป็น landscape นะผม scroll ไปข้างบนนะครับ หน้าก่อนหน้านี้ไม่ได้รับผลกระทบนะครับ scroll ลงมาข้างล่าง หน้านี้โจทย์ต้องการให้จัดแนวเป็นแบบ portrait ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้ว กลับมาตรงนี้นะครับ โจทย์ต้องการทำให้เป็น landscape เราก็คลิกให้ cursor เข้ามากระพริบอยู่ในหน้าก็พออยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับ orientation เป็น landscape เอกสารเราก็จะสลับไปสลับมาตามที่โจทย์ต้องการนะครับ ตรงนี้ต้องการทำเป็น landscape แค่นี้ก็ได้สิ่งที่ต้องการนะครับ ปรับรูปแบบของเอกสารเป็นแนวนอนแล้วก็แนวตั้ง